Kommt nur Puderzucker, sonst nichts.
Ist nicht so gut, aber ja, die เสร็จแล้วทุกคน มันไม่อร่อยอ่ะ นี่อบไปแค่3 นาทีเองมันนิ่มมากเลยอ่ะ ดูดิ
Das ist aber ein bisschen knusprig. Das ist ganz gut.
มิกกี้ schmeckt แต่ว่าเราไม่ schmeckt นะ ดีที่มีมิกกี้อยู่ไม่งั้นไม่มีใครกินนะ ถ้าเราอยู่คนเดียวต้องทิ้งนะ ไม่อร่อยอ่ะ ใครว่าอร่อยไม่รู้ แล้วก็ไม่กรอบด้วย เราอาจจะ แต่เตาอบกับหม้อทอดไร้น้ำมันการทำงานมันน่าจะคล้ายๆกันไหม อันนี้เราอบไปแค่3 นาทีนะ ไฟ200ทำไมมัน หรือมันต้องแช่เย็นก่อนวะ อันนี้คือเอาออกมาแบบร้อนๆเลยนะ Trocken.
Oder so.
ไม่รู้ผิดพลาดตรงไหน เปรี้ยว ไม่อร่อย Schenke ich dir.
เพิ่งเลิกงานมาหน้ามันนิดนึง แล้วก็อันนี้ผ่านมา2 วันแล้วมั้ง แล้วก็ว่าจะทิ้งก็เลยมาชิมดู เอ้ยมันกรอบขึ้นว่ะ อ๋อ มันต้องแบบอบแล้วรอให้เย็นก่อนแล้วมันถึงจะกรอบ แต่ว่าอันนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วนะ แต่ว่า ไม่อร่อยเหมือนเดิม ทำไมคนอื่นเขากินแล้วว่าอร่อยกันเนาะ น้ำตาลละลายไปแถบหนึ่ง ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ มากินวันนี้แล้วดีขึ้น ไม่แย่แต่คงไม่ซื้อไปทำอีก ได้อยู่